สวัสดีค่ะไทพี่ไทน้อง มื้อนี้บ่ต้องแปลกใจที่แม่ตู้มาจอดอยู่ในห้องน้ำเพราะว่า ไม่อยากจะทำอะไรที่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา เดี๋ยว อีกหน่อยเดี๋ยวสิไปเฮ็ดอยู่ในปีปราสาท น่าจะไปยามมื้อเว็นหลายกว่าเนาะเพราะว่ายามมื้อคืนแม่ตู้ก็ปอดแหกอยู่เดะแต่ว่ามันก็บ่เป็นตาย้านดอกยามมื้อเว็นน่ะเนาะยามกลางคืนมันก็สยองแหน่เพราะว่ามันอยู่ในความมืด แต่ยามมื้อเว็นนี่มันจะสวยน่ะในปราสาทแม่ตู้สิมาเล่าให้ฟังว่า กว่าจะมาเป็นกุ้กหรือว่ากว่าจะมาเป็น chef แม่ตู้นี่เรียกตัวเองมาตลอดว่าเป็นกุ้กเดียนไม่ใช่เป็น chef ถึงจะสอบได้ใบประกาศมาแล้วเพราะอีหยังเพราะว่าแม่ตู้นี่ ยังต้องเฮ็ดงานในครัวรู้สึกว่า รักที่จะทำกับข้าว เพราะว่าคำจำกัดความออกมาเนาะแม่ตู้ไปหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตแต่แม่ตู้ก็ บอกคร่าวๆไปแล้วว่าคุยกับหมู่ chef มันประมาณนี้นะกุ้กมันประมาณนี้นะแต่ว่าคนที่เป็น chef เนี่ย เพิ่นจะคุมแทบทุกอย่างนะแล้วเพิ่นก็สิแยกกันเลยว่าครัวเย็นครัวร้อนนะเขาสิมี chef แยก chef นี่บ่แม่นว่าแต่สิคุมเรื่องอาหารอย่างเดียวคุมกุ้งอีกที่นึงนะคุมอาหารอย่างเดียวไม่ใช่ เพิ่นสิเบิ่งรวมไปถึงวัตถุดิบต่างๆที่จะสั่งเข้ามานะคะคือทุกอย่างคือ chef ใหญ่จะต้องดูแต่แม่ตู้นี่ เป็นกุ้กค่ะถึงจะสอบได้ chef มา ไปสอบที่ไหนบ้างเวลาแม่ตู้กลับบ้านเนี่ยกลับเมืองไทยเนี่ย แม่ตู้ก็สิ มีคอร์สเรียนเลยค่ะไปเรียนทำอาหารเพิ่มเติมความรู้นะคะถึงขนาดที่ไปสอบ ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะคะ เฮาสิได้เพิ่มพูน ความรู้เนาะเพราะว่าแม่ตู้ก็เป็นครัวเปิดแล้วก็อยากสิให้ ลูกค้าเชื่อมั่นทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะจะบอกเลยว่าถึงคุณสิได้ใบประกาศออกมาเยอะๆได้กี่ใบถ้าคุณบ่ฝึกฝน ผลงานออกมามันก็จะ เรียกว่า เป็นที่น่าพอใจไหม <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การฝึกฝนอะว่าแม่ตู้ ไปเรียนมาเนี่ย ใบประกาศเยอะมาก แม่ตู้ขออนุญาตไม่แสดงนะคะว่าแม่ตู้ไปเรียนตรงไหนมาบ้างอะไรยังไงใบประกาศเยอะมาก เพราะว่าบ่อยากไปพาดพิงถึงโรงเรียนเพิ่นน่ะเนาะว่าอย่างนี้อย่างนี้แม่ตู้ไปเรียนอยู่2โรงเรียนนะคะ ไปเรียนอยู่2โรงเรียน ได้ใบประกาศมาทั้งหมดทั้ง chef ระดับหนึ่งและก็ chef ไทยได้มา ครูเพิ่นก็จะออกให้ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยเพราะว่าสำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ คนที่เป็น chef หรือว่าเฮ็ดงานในครัวเนี่ยใบประกาศนี่สำคัญมากนะคะเพราะว่ามันจะบอกระดับเงินเดือนเธอเลยว่าอะไรยังไงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นใบประกาศเนี่ยเพื่อจะเป็นใบเบิกทางไปหาประสบการณ์หรือว่าไปทำงาน ที่โรงเรียนที่แม่ตู้ไปเรียนเนี่ย พวก chef หรือว่า คนที่เพิ่นเป็นกุ้กอยู่แล้วเนี่ย เพิ่นก็มาเรียนเอาใบประกาศกันค่ะ เพื่อที่จะยกระดับตรงนี้ว่าเพิ่มฐานเงินเดือนนะคะ อันนี้พูดถึงว่าบ่ได้อยู่ในช่วงล็อกดาวน์หรือว่าโรคระบาดนะคะ ลางคนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในเรือ เรือใหญ่ๆเรือเขาเรียกเรืออะไรอะเรือที่นักท่องเที่ยวเพิ่นไปเยอะแล้วเพิ่นก็แล่นไปรอบๆไปประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยเงินเดือนเขาเจ้าจะแพงมาก หรือว่าพวก chef พวกกุ๊กที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในโรงแรมใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะแบ่งระดับ ฐานเงินเดือนชัดเจนเลยว่าเธอจบอะไรมา เธอมีใบประกาศไหม เธอมีประสบการณ์กี่ปี เงินเดือนจะชัดเจน เพราะฉะนั้นในจุดนี้ล่ะ คนที่เฮ็ดงานครัวสิต้องเพิ่มเติมความรู้มาเพื่อ ยกระดับ เงินเดือนเพิ่มฐานเงินเดือน ทุกคนก็อยากได้เงินเดือนดีๆทั้งนั้นเนาะบ่ว่าแต่ผู้ใดดอก แต่ว่าสำหรับแม่ตู้เนี่ยแม่ตู้เป็นเจ้าที่ก็อยากไปเรียนเพิ่มเติมคือกันนะคะไปเรียนอยู่3ปี ด้วยประสบการณ์ตอนที่แม่ตู้ไปสอบ อยู่ กรมแรงงานเนี่ย ทดสอบพัฒนาฝีมือแรงงาน มาตรฐานฝีมือแรงงาน เพิ่นก็ให้ว่าเธอเฮ็ดงานมาจักปีแล้ว อยู่ในครัวมากี่ปีแล้วโอ้ก็อยู่มาหลายปีเนาะเพราะฉะนั้นแม่ตู้ก็ไปสอบนำเพิ่นก็ได้ผ่านมาแล้วก็ต้องไปเฮ็ดอาหารให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นจะมีเจ้าหน้าที่มาควบคุมเลยว่า เธอเฮ็ดอีหยังแหน่เฮาก็จับได้มาเนาะเออฉันได้ชุดนี้นะฉันได้ชุดนี้ อันที่แม่ตู้เฮ็ดกับข้าว ที่โชว์ให้เพิ่นให้เจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมาเบิ่งอะเนาะแม่ตู้ก็จะเฮ็ด หลนเต้าเจี้ยวเนาะ แม่ตู้ยังเก็บไว้เบิดนะคะ แล้วก็มันต้มน้ำตาล ฟังเหมือนง่ายนะคะ มันต้มน้ำตาลนี่ แต่บ่ง่ายเลยค่ะ ถ้าเธอต้มโดนเกินไปเนี่ย มันจะเละ หรือว่าเธอใส่ขิงมากเกินไปมันก็จะเผ็ด เพราะฉะนั้นมันก็จะ มีสูตรให้ว่าเธอสิ เฮ็ดออกมาได้ประมาณใดนะคะ แล้วก็ แกงจืดสามกษัตริย์ แม่ตู้เฮ็ดมา อันสุดท้ายก็ที่แม่ตู้ใส่ก็คือข้าวคลุกกะปิ นะคะ แล้วก็ นี่แหละแม่ตู้ก็อยากได้ใบประกาศออกมา แล้วคราวนี้ลูกค้าเนาะลูกค้าเพิ่นบอกว่า เธอไม่ทำไมไม่เอาใบประกาศเธอมาติดล่ะ เพราะว่าตามร้านอาหารเนี่ย บางร้านอาหารหรือบางโรงแรมเนี่ย เพิ่นสิมีใบประกาศของ chef ของกุ๊กนู่นนี่นั่นเอามาติด หรือว่าผู้ใดไปสอบได้เหรียญทองมาเนี่ย มันจะเป็นเกียรติประวัติแล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือให้ลูกค้ามากขึ้นเลยนะคะว่า โอ้นี่นะเขาจบตรงนี้มานะเขาทำกับข้าวได้ขนาดนี้นะ แล้วที่นี่ เพิ่นก็มาถามแม่ตู้ว่า บิมทำไมเธอไม่เอาของเธอมาติดล่ะ เธอเพื่อนๆลูกค้าจะได้เห็นใบประกาศเธอไง พอดีมื้อนั้นบังเอิญ คำตอบแม่ตู้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะคำตอบแม่ตู้เอาไปใส่ได้เลย แม่ตู้ก็บอกว่าฉันบ่ต้องการเอาใบประกาศจะมาติดตรงนี้หรอกเธอเบิ่งดูนั่นใบประกาศของฉันนั่งอยู่นั่นเมื่อนั้นลูกค้าเต็มร้านนะก็เลยได้โอกาสแม่ตู้นะ <laughs> ได้โอกาสว่านี่เด้นี่คือใบประกาศของฉัน นะคะเพราะว่า อย่างที่บอกถึงเธอสิมีใบประกาศเยอะๆถ้า อาหารของเธอบ่ออกมาเป็นที่ถูกใจหรือว่าถูกปาก นะคะมันก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่คงบ่ทั้งหมดเพราะว่าการทำอาหารเนี่ยประสบการณ์มันบ่แม่นว่าสิใส่สูตรเป๊ะๆอย่างเดียวใส่ใจสำคัญมากๆเลยนะคะแม่ตู้ถึงบอกว่าอย่าไปเน้นสูตรนักหนาเฮ้ยอันนี้จะต้อง เปรี้ยวนำนะ อันนี้กี่ช้อนมันสิเฮ็ดให้เฮา ปวดหัว แม่ตู้ก็สิตอบพอแม่ตู้ไปตามที่แม่ตู้คิดเลยว่าฉันไม่ต้องการใบประกาศมาติดตรงนี้หรอกนี่ไงใบประกาศของฉันนั่งเต็มที่เลยเขาเจ้าก็พากันยิ้มนะ นี่ก็เป็นคำตอบที่บ่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ สำหรับทุกคนที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆก็สิเว้าแบบแม่ตู้บ่ได้นะคะเพราะว่าเฮาก็สิต้องเนาะถึงจะเก่าจากที่ไหนคุณก็ต้องไปใหม่ที่นั่นถึงจะทำงานมา20ปีสมมุติอยู่บริษัท A 20ปีเราไปสมัครบริษัท B จังซี่นะ ใช่ไหมเฮาก็ต้องไปใหม่อยู่นั่นคือเก่าถึงสิเฮ็ดงานมาโดนแล้วแต่ว่าแต่ละองค์กรนี่มันก็จะ รูปแบบมันก็คล้ายกันแต่มันไม่ทั้งหมดหรอกใช่ไหมประมาณว่าเป็นเด็กใหม่ <laughs> อย่ามาแย้มนะกูเป็นเจ้าที่ประมาณนี้เนาะอธิบายให้ฟังพอเข้าใจ ที่แม่ตู้ว่าแบบนี้ได้เพราะว่าแม่ตู้เป็นเจ้าที่ไงที่นี้ก็คือของแม่ตู้ แล้วคราวนี้ลูกค้าเฮาก็ต้องให้ความมั่นใจกับลูกค้าเนาะเวลาลูกค้าเพิ่นมาเรียนนำแม่ตู้เนี่ยแม่ตู้ก็เปิดคอร์สสอนการทำอาหารไทยนะคะ แล้วก็ สิบอกสัดส่วนให้ชัดเจนสำหรับคนที่มาเรียนช่วงแรกๆแม่ตู้สิบอกเลยว่า แม่ตู้ใส่อีหยังเท่าใดยังไงเท่าไหร่แต่ว่าอาจสิเป็นรสชาติของเธอเธอบ่ชอบหวานเธอไปลดลงก็ได้บอกแบบนี้บ่แม่นว่าของฉันถูกเสมอหรือว่าเธอต้องทำตามฉันนะเพราะว่า chef บางคนเนี่ยเพิ่นสิ สูตรฉันเป็นแบบนี้เธอจะมาปรับสูตรของฉันเพราะฉะนั้นแม่ตู้คิดว่าเฮาควรที่จะไปสายกลางมากกว่าเพราะว่าแต่ละคนนี่ รสชาติก็ชอบบ่คือกันเนาะกินเผ็ดกินหวานกินส้มก็บ่คือกันเพราะฉะนั้น เฮาก็ให้ไปสายกลางดีกว่าให้เพิ่นไปปรับรสชาติของเพิ่นเอามื้อนี้ฉันสิโชว์นะฉันจะโชว์เธอว่ารสชาติของฉันเป็นแบบนี้ถ้าเธอชอบเธอก็สามารถทำตามได้แต่ถ้าเธอไม่ชอบเธอก็จะไปปรับไปลดเอาเองนั่นก็เรื่องของเธอนะคะ ก็สิมาเว้าให้ฟังว่าแม่ตู้ก็ไปเรียนมาค่าเล่าเรียนกับพอสมมาพาควรเติบอยู่เนาะค่ะ เนี่ย พวก เอกสารต่างๆที่แม่ตู้ไปเรียน chef มา ก็หลายหมื่นเติบอยู่แล้วค่ะถามว่าพอใจได้บ่ก็พอทนพอกัดแขวก็ พอทนพอทนหลายหมื่นอยู่จ้ะ นอกจากสิเรียนเฮ็ด chef มา อาหารไทยแม่ตู้เป็นช่างอาหารไทย chef อาหารไทยแล้วก็เรียนขนมแล้วพวกอาหารจานเดียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เรียนมาเนี่ยพอมาถึงอยู่หน้างานจริงๆแล้ว เธอได้ใส่หน่อยมากเลยค่ะเรียนเอาเป็นแนวเนาะเรียนเอาเป็นแนวสรุปแล้วก็คือว่ามาใส่ในสิ่งที่เฮา create เฮาคิดขึ้นมาว่าสิเฮ็ดหยังให้ลูกค้ากินเพราะว่าไอ้ที่เรียนมา แม่ตู้สิมาเฮ็ดแกงสามกษัตริย์ให้ลูกค้าไหม แม่ตู้ว่าไม่เพราะว่า อาหารที่แม่ตู้ขายเนี่ยส่วนใหญ่นะผัดกะเพรา ผัดกะเพรา original เลย แล้วก็ผู้ใดบ่อยากกิน original ก็สิใส่ผักให้นำเพราะว่าลูกค้าบางคนก็บอกมันไม่มีผักเลยบีมขอผักหน่อยสิอ้าวก็สิใส่ผักให้ แต่ก็สิบอกว่า ถ้ามันเป็น original เนี่ยมันสิบ่เป็นแบบนี้เด้อเนาะแล้วคราวนี้เวลาลูกค้ามาถามว่าถ้าฉันไปเมืองไทยฉันจะไปกินที่ไหนดีแม่ตู้สิบอกเสมอว่าเธอควรสิกินสตรีทฟู้ด เพราะอีหยังเธอสิได้รสชาติที่แท้จริงถ้าเธอบ่แคร์เรื่องผงชูรส นะคะเพราะว่าสตรีทฟู้ดเนี่ยแม่ตู้ว่ามันแซ่บกว่าเด้มันแซ่บกว่าระดับ โรงแรมใหญ่ๆเนาะไม่ใช่ว่าของโรงแรมไม่อร่อยนะคือว่าถูกปากแม่ตู้แม่ตู้ชอบแบบนี้แต่เธออยากกินแบบอาหารโรงแรมหรูๆก็ได้ก็ขึ้นไปก็ได้แต่ว่าให้แนะนำให้กินอาหารสตรีทฟู้ดก่อนนะคะโรงแรมใหญ่ๆมันก็แพงอร่อยไหมอร่อยค่ะก็แนะนำให้เพิ่นไปแบบนี้บอกกันตรงๆเลยนะคะว่าบ่แม่นว่าตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ดีตรงนี้ไม่ดีไม่ใช่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็รสชาติบ่คือกันลางคนโอ้โหไฮโซมากเลยฉันกินสตรีทฟู้ดไม่ได้เพิ่นก็เลือกตามโรงแรมก็บ่เป็นหยังแล้วแต่เพิ่นถนัดแล้วแต่เพิ่นสิมักนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับแม่ตู้เนี่ย มันจับกังอะนะก็ต้องกินแบบสตรีทฟู้ดนะมันจังซวงนะจานใหญ่ๆมาเลยกินให้มันอิ่มไปเลยนะคะนี่ค่ะแม่ตู้ก็ไป train มาพวก ก่อนสิไป train เข้าคอร์สเนี่ยก็ต้องไปเรียนประวัติอาหารไทยก่อน มาตราชั่งตวงวัดต้องไปเรียนทั้งเบิดการเก็บกี่อุณหภูมินู่นนี่นั่นทุกคนถึงทุกคนจะหาได้อยู่แล้วว่าตรงไหนนะคะ <laughs> หาได้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะอยู่แล้วว่าอะไรยังไงนะคะเฮ็ดขนม ปั้นคลิปขนมจีบนกอย่างปะนี้เหลืออย่างเดียวที่แม่ตู้บ่ทันได้เรียนแม่ตู้อยากไปเรียนแกะสลักแต่เป็นคนที่บ่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้เลยหรือว่า food stylist ก็อยากเรียนแต่ก็เนาะแม่ตู้ เฮ็ดได้แต่เรื่องการตกแต่งจานอาหารแม่ตู้บ่มีพรสวรรค์เลยนอกจากพรแสวงแต่งออกมาก็อย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ล่ะ โอเคเนาะแม่ตู้เรียนมา3ปี ก็คอร์สละหลายหมื่น แต่เพื่อความรู้ของเฮาเนาะเฮาก็ต้องลงทุน ตอนที่ไปเรียน chef ไทยเนี่ย ประมาณ 5 เกือบ 6 5 เกือบ 60,000 ก็สิได้ใบประกาศมา ก็ไปเรียนอยู่อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์แล้วแต่โรงเรียนนะคะ ก็จะบ่คือกัน โอ้มื้อนี้เม้ามอยหอยกาบมา12นาทีแล้วจะฟ้าวเบื่อเด้อค่ะเนาะคันมันยาวโพดก็ข้ามได้เลยพี่น้องตามสบายเด้อมาหาแม่ตู้บ่ได้มาเคร่งเครียดอันใดดอกเนาะตามสบาย <laughs> บางทีมันยาวโพดก็เข้าใจ เบิ่งแค่พอสมมาพาควร เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู้ก็ขอลาไปก่อนนะค่ะเนาะบ่ได้เขียนสคริปต์เรื่องเว้าออกมาเลย โอเคเนาะเดี๋ยวจังมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ